这样岁末祝福的日子
นะวันนี้เป็นวันที่ลูกศิษย์เนี่ยประทับใจมากเพราะท่านธรรมอาจารย์จัด
啊。
ขอบคุณลูกศิษย์ทุกปี แล้วเดี๋ยวก็จะแจกซองแดงในนั้นก็จะเป็นเหรียญอันหนึ่งนั่นก็หงเปา是里面有几百万吗
<laughs> 红包里面呢有1块钱，
มีเหรียญเพียงเหรียญเดียวเหรียญบาทของเขา
อืม
อีกว่า
1块钱，那意思就是说，那个1块钱的意思，在中文来讲就是一元复始，万象更新嘛，哈。
เป็นที่ระลึก
อืม
那当然更新的包括我们的习气呀，我们的智慧呀，哈。
อืม
那再来就是说，上人期待这1块钱就好像那个酵母一样，哈，那一生无量，可以一生无量。那这个红包的制作呢，很特别，有很多的医护人员，尤其是大林那边有一块田地哈，是大林的医生护士，他们那些医护人员他们在耕耘的哦，那么就会用这些稻穗来跟全球慈济人结缘。那医生护士会每一个红包里面都有3颗稻谷，
โอ้โห我翻译一下
代表谢定会。
这个太感动了เขาบอกว่าวันนี้ชาวฉือจี้ทุกคนอาจจะได้ เหมือนกับเป็นสกสนะแล้วสกเขาก็จะติดเหรียญ NT ของเขาหนึ่งเนี่ยแต่เหรียญนั้นนะแล้วยังมีเมล็ดข้าวสารอีก3 เม็ดซึ่งที่มาของมันเนี่ยมันจะต้องเป็นพวกจิตอาสาลงมาทำ ทุกคนเสียสละลงมาทำและแจกเฉพาะคนในไต้หวันนะก็500,000 คนแล้วนะ แล้วฉือจี้ทั่วโลกเขาต้องส่งไปแจกนะ เป็นล้าน แล้วคนที่มาทำคือพวกหมอพวกพยาบาลซึ่งปกติก็ลอยๆอยู่บนฟ้าศักดินาใช่ไหมลดตัวลงมาบริการรับใช้好
好，所以说我们都很珍惜这个红包，因为意义非凡，是有好多人的用心在。
มันเป็นความทุ่มเทเป็นความใส่ใจที่ทุกๆคน
来，我们用这个碟子会比较不会掉下来哈。
ยินดีเสียสละมา ทำสิ่งนี้และจริงๆมันก็คือการมอบรางวัลว่าเพราะคุณเป็นชาวฉือจี้คุณถึงได้รับ
你们一个来，给你一个，
เหรียญ
给你一个，
ตรานี้
啊，
ให้รางวัลเราทุก
你一个啊，你一个啊，
ผมมาทำวิจัยยังไม่เคยเจาะถึงประเด็นนี้เลยนะ
这你的，这你的啊，来。
โอ้โห 我来做研究呢都问不到这个意义
哦，这样子，
因为没有来过这个岁末
叉子有吗？
岁末祝福哈，
祝福祝福，
有这里的，这里哈。
他过来因为飞来飞去嘛，
是是，辛苦辛苦。
太棒了，太棒了。
那像最近泰国发生水灾，我们泰国慈济人也很用心，在当地呢有发放热食哈，
อืม
那给予食物，希望说赶快也让居民呢至少能够在这个灾难当前的时候，能够至少能有个温饱。
แม้แต่ตอนนี้เหตุการณ์ภัยพิบัติที่ภาคใต้นะชาวฉือจี้ก็ส่งคนส่งทีมงานลงไปละ แจกอาหารดูแลเขาก็จะทำ ชุดเหมือนอย่างนี้ทั่วโลก ป่วยก็ดูแลป่วยบาดเจ็บดูแลบาดเจ็บขาดบ้านสร้างบ้านขาดสิ่งของดูแลเลย 好
แล้วเหรียญแดงเหรียญวันนี้จะแจกสคสเหรอ
พวกที่เป็นอาสาสมัครทั้งหมด
จะแจกให้กับอาสาสมัคร
ซึ่งมีเป็นแสนแสนคน
อ๋อแล้วมันมีความหมายอะไรไอเหรียญหนึ่งเหรียญกับเม็ดข้าวสาร3 เม็ดอ่ะ
ก็คือมันยากหนึ่งเหรียญก็จะอธิบายว่าโอ้คนจีนนะกว่าจะได้มาหนึ่งเหรียญนะมันยากมากส่วนใน
ข้าว
เมล็ดข้าวสาร3 เม็ดเนี่ยมันเพราะว่าเป็นพวกเขาลงไปปลูกเอง ไม่ใช่ว่าไปซื้อมาจากคนอื่น
เอามาติดใน
ติดในอันนั้น
แต่นี่หมายถึงแจกให้กับคนที่ทำงาน
พวกที่ก็เป็นชาวเหมือนเขาให้รางวัลนะ
อ๋อ
ขอบคุณที่พวกเขามาเป็นจิตอาสา
แล้วใครเป็นคนทำอ่ะ
ก็พวกจิตอาสาทั้งหมดนี่แหละ
จิตอาสาทำแล้วก็แจกให้กัน
มันจะมีทีมทำ และยังมีทีมหมอทีมพยาบาลลงไปปลูกข้าวด้วย
ครับ
好
语言不通，
对
可是我们的小孩子可以通。
但是我们感受到感恩，他们是叫做拜托我带团的，
是哦，
本来现在我年纪大了，我都不来了。
泰语不好学。
对，是。
我的儿子最近一年多都在泰国工作，
ว่าลูกเขาก็อยู่ที่เมืองไทยนะทำงานที่เมืองไทย
我还跑去泰国玩。
<laughs> ลูกก็อยู่ที่เมืองไทย1 ปีแล้ว
所以，今天泰国来，我有点亲切感。
โอ้ก็รู้สึกว่าเราใกล้ชิดกันมากเลย
<laughs> 对，就有点亲切感。
กันนั้น
这个都是我们，像这个都是自己做的，
ไทยปังละ เห็นไหมเนี่ยของพวกนี้
小点心。
ไม่ใช่ไปซื้อมาจากตลาดนะทำกันเอง
嗯，
ทำกันเองนะ
这个是紫米做的，紫米知道吗？
อันนี้ ข้าวเหนียวใช่ไหมแล้วก็มีงาดำใช่ไหม
这个萝卜糕啊，
อ๋อ
对。
泰国有萝卜吗？
有
哦，
但是不会做的这么好
哦， <laughs>
这个是原味，什么味道都没有啊。
แล้วก็ ธรรมชาติล้วนๆอย่างที่คุณนุชต้องการเลย
因为你真的一点一口都不吃啊。
没有，吃不下。
ใช่
萝卜糕可以啊。
ไม่มีเจียไม่มีปนอะไรเลย ต้มสุกอบแห้ง
这个好吃吗？这个好吃吗？
เขาบอกอร่อยไหม
好吃好吃。
เฮาชื่ออร่อยไหม
那个你有告诉他们那个竹筒的精神吗？
有有。
他刚刚一个很好奇就问到我们的竹筒，
อธิบายเขาบอกวิญญาณของ กระบอกไม้ไผ่บอกอธิบายให้เธอฟังดีมากพูดเรื่องเราฟังเลย
那是我们一个很特殊的精神啊。
对，就每天发善。
对对。
ก็พูดถึงว่า
เอาละ
ก็ทุกคนก็เอาคนละนิดคนละหน่อยมารวมกันนะครับ แล้วลงไปในถังก็เอามาช่วยทุกคนช่วยโลกช่วยอะไร
นะเอาไปเผื่อแผ่
ใช่ครับ
我顺便讲那个一德妈妈、一德爸爸，每个人要捐100万。
没有，
没有，我们两个都是一德妈妈。
我们都是啊。
嗯。
还有另外一个系统叫什么？
荣董，
龙董，我讲错了，
荣董要捐100万。
龙董。
对，荣董就是你很有心，可是你因为事业置业很忙，或者因为家业很忙，你没有时间可以贡献给慈济这个团体，因为他认同，
อืม
所以他就用这个金钱来代表他的护持的心，所以我们就给他一个叫荣董的名义，这样。
อ่าเขายังมีเขาเรียกว่า
刚才你们他嘛哈，他很喜欢那个花，胸花，然后我帮他造了一个像哈，
อืม
那个就是我们今天受赠的荣董，也就是说你捐了100 万，受赠的荣董，今天在这个场次
โอ้โห วันนี้ อืมหือ
会给他们别一个花，哈，然后上人会给他们带一个这个，
โอ้โห
谢谢他们的护持，
คือที่นี่นะ
那个叫荣董受赠。
เนี่ย我有这么多福报，今天来听这种的，在
对对，
访问在做啊，对对
你可以告诉他，因为他很喜欢那个花，我帮他造了。
เขาบอกว่าที่เมื่อกี้เห็นดอกบัวเนี่ยนะอะไรใช่ไหมเขาบอกว่ามันเป็นส่วนที่วันเนี้ยพวกสมาชิกฉือจี้ซึ่งไม่ได้มาตากตำทำลำบากแต่มีตังค์
嗯
เขายินดีบริจาคคนละ1 ล้านแล้วจะได้เป็นสมาชิกระดับกิตติมศักดิ์ใส่ชุดเลยแต่จะเข็มเนี่ยจะคนละแบบ
嗯
คือฉันเอาเงิน1 ล้านมาให้
嗯，
มูลนิธิคุณไปทำเลยแต่ฉันไม่มีเวลา
เออ
นะแต่พวกเนี้ยเขาไม่ใช่
我们上人会亲自给他带上这个。
เขาเป็นระดับแม่ แล้วก็ยังจะให้
我今天这个是环保的，不是我们委员的哈，
อะไรนะข้อมือ
对，会给他们带上这个。
ซึ่งจะมีรูปท่านธรรมจักรนิเกธามอยใช่ไหมมา
你会有带吗？
ให้กับคนที่บริจาค
有。
ฮะฮะ
ให้กับคนที่บริจาค
ใช่
这个是什么做的？师兄知道吗？
对好我不知道
这个是电视的荧幕
你这啊哎
回收制作的。
โอ้โหอันนี้นะก็คือ
他看到太阳会亮哦。
对，所以晚上它会发亮。
อันเนี้ยมันเป็นจอโทรทัศน์ที่คนทิ้งอ่ะ เขาเอามาสกัดทำให้มันเป็นมุกเป็นแล้วก็ใส่กลางคืนมันจะสว่างด้วย
回收的。
อะไรทิ้งนะ
คือเปลี่ยนขยะให้เป็นทองคำไง จอทีวีที่คนทิ้งอ่ะแต่มันมีสาร
อ๋อ
rare earth บางอย่างที่
อ๋อ
เอามาใส่แล้วก็เซตมันขึ้นมาให้กลายเป็น แล้ว有那个师傅的照片嘛
有
给他看他没有看过
师傅的照片，
นี่คือรูปของท่านธรรมจารย์
对，
เนี่ยผมก็มีนะเนี่ยผมก็ได้นะเนี่ย
我们都很珍惜这张。
แล้วเนี่ยถือว่าเป็น
你看这两个不一样，可以解释。
我夸自己一下
这个是环保志工的，
อันนี้นี่เป็นของพวก
环保志工它的材质是不一样的。
เห็นไหม
那这个是会亮的，
วัตถุก็ไม่เหมือนกันดิ
นั่นก็เป็นอะไร
这个只要遇到太阳光，它那个
อันนี้จะสว่าง
สีเขียว
晚上很黑的时候，
อันนี้จะสว่างเพราะว่าทำจากจอทีวี
它是会亮的哈。然后这个有师傅的相片，
แล้วสีเขียวทำจากอะไร
และมีรูปท่านธรรมาจารย์
啊，这个有师傅的相片，啊，那这个是没有，这个就是菩提叶，
อันนี้ไม่มี
ไม่มีรูป
แต่เป็นรูป
菩提叶啊，还有佛头，这个是不一样，这个是环保志工，
ใบโพธิ์ และมีรูปพระพุทธเจ้า อันนี้มาจากกลุ่มของแยกขยะ
好，环保志工，
1 ใน 8 กระทรวง
对对对对，对，
ใน8กระทรวงเนี่ยเหรอ
ก็ที่เมื่อกี้พูดไปแล้ว8หน่วยงาน
所以我们实际啊，你有心出心，有力出力，
คุณมีใจ
有钱出钱，
ก็ใช้จ่ายมีเงินออกเงิน
哎，对，各个有不同的角色都可以扶持他，对。
มีเวลามาเสียสละ ทุกอย่างทำได้หมด不好意思，现在慈济的人有多少人呢？他们都不知道
你说委员吗？还是会员？
大概会员
<laughs> 会员哦，
会员呢，我也搞不清楚哎，
是不是200多万啊？
蛮多的。
300万？
ในไต้หวันที่แต่งเป็นชุดเรียนเนี่ยเกิน2 ล้านคนขึ้นไปเขาพูดทำเรารู้มี5 ล้านคน ละ
谁都可以做慈济，只要有心
นะ
啊。哪怕我讲的这个环保志工哈，环保志工他们只要有力气，他愿意啊，因为做环保志工就是保护地球，所以他们只要愿意付出一点时间，来把这个社会上就是垃圾可以回收的资源，把它回收回来再利用，那都是一心保护地球。这是我们上人一直要推荐给大家的，每一个人都把你的心结合在一起，保护地球，保护我们的社会，保护我们的大家，让大家都和谐、平安、快乐过日子。
เขาเนี่ยนะ
这是我们上人的理念。
เขาเปลี่ยนงานซึ่งคนทิ้งขว้างเป็นขยะอะไรไม่มีประโยชน์เนี่ยเขากลับมองว่ามันคืองานเปลี่ยนขยะให้เป็นทองคำขยะที่คนอื่นทิ้งได้ประโยชน์และเดี๋ยวนี้กำลังทำลายโลกเนี่ยเขาจับมาแยกและแปลงให้กลายเป็นวัสดุมือสองเป็นรีไซเคิล เอาเงินเหล่านั้นมาช่วยเหลือผู้ยกร่างแล้วพวกคนแก่ๆที่อยู่ตามบ้านขี้บ่นอะไรทั้งหลายเนี่ยเอามาเก็บแยกขยะเรียกเขาว่าโพธิสัตว์เฒ่า
哎，对，对，你这个就是
啊，大爱感恩科技，
大爱感恩科技，就是回收做了这个衣服，
宝特瓶。
哎，对对
เนี่ยนี่เป็นซื่อของทางสื่อที่
对，这个就是回收的，
พวกเรามาแล้วบางคนซื้อกลับไปอย่างเงี้ย
哎嘿。
และไม่ใช่ถูกๆนะคือคนซื้อเนี่ยตั้งใจเสียสละ แพงฉันก็ซื้อช่วยไปโฆษณา请你去多多去泰国
请我有去，这个几月的时候去，
<laughs>
儿子带我去的那个，
我们国家需要你这种人
那时候你们还没有地震，对，我去的时候还没有地震，那个
<laughs> 对吗？
佛塔都还在啊，都还在。我回来以后地震。
哎呀，
其实慈济就是欢迎各行各业的人都可以投入，像家庭主妇也可以投入，像我们家。